สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวไดอารี่ค่ะ True Money นะคะใจดีเปิดบริการสินเชื่อตัวใหม่นะคะ เป็นสินเชื่อบุคคลขนาดเล็กชื่อว่าเป็นสินเชื่อไมโครเครดิตที่บริการให้ยืมเงินก่อนแล้วก็คืนทีหลัง พิเศษนะวงเงินสูงสุดให้ถึง 4 เท่าของยอดบิล True นะคะ เบิกเงินสดได้เลยนะคะ ผ่าน True Money Wallet ค่ะ จ่ายคืนนะคะได้นานสูงสุดถึง 3 เดือนพร้อมโปรโมชั่น 0%ในเดือนแรกนะคะ ท่านใดที่ต้องการนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยด้วยค่ะ สามารถนะคะติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 1242 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะว่า True เนี่ยได้ทำ ไมโครเครดิตตัวนี้ออกมานะคะ ร่วมกันกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะ เพื่อต้องการช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่ต้องการเงินด่วนนะคะ โดยที่แบบบางทีเข้าหาแบงก์เลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เงินด่วนทันที แต่ตรงนี้ True เขาก็รู้ปัญหาตรงนี้เขาก็ให้เงินด่วนตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ ซึ่งคุณนะคะเพียงแค่นะคะ คุณเนี่ยเป็นลูกค้าของ True Move H อย่างเงี้ยคุณก็สามารถใช้บริการของเขาได้เลย แล้วก็ อย่างที่เหมียวบอกดอกเบี้ย 0% ในเดือนแรกนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูคุณสมบัติของคนที่ ต้องการจะสมัครนิดนึงก็คือเป็นสัญชาติไทยอายุ 20-60 ปี แล้วคุณต้องเป็นลูกค้า True Move H บุคคลธรรมดาแบบรายเดือนเท่านั้น แล้วก็มีอายุการใช้งานเนี่ยค่ะมากกว่า 180 วันหรือ 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็ไม่มีค่าค้างชำระนะคะ แล้วก็มีประวัติการจ่ายที่ดีด้วย เอกสารที่ต้องใช้ก็คือแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้วิธีการสมัครเนี่ยลูกค้าก็มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ True พร้อมกับบัตรประชาชนตัวจริงได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนขั้นตอนที่ 2 แล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ ทำการนะคะยืนยันกับเจ้าหน้าที่ True แล้วนะคะ ก็จะต้องนะคะมีการนะคะกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ยินยอมในเงื่อนไขต่างๆ บนแอปพลิเคชันที่ทาง True Move เขาให้ไว้นะคะ ทีนี้นะคะทาง ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของก็คือเราก็จะได้รับ SMS นะคะ การอนุมัติผ่าน SMS นั่นเองค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถนะคะไปเบิกเงินนะคะจากวงเงินนะคะ สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน True Wallet ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะในรายละเอียดของสินเชื่อไมโครเครดิตตัวนี้เนี่ยก็คือให้บริการสินเชื่อนะคะโดยผ่านบริษัท Essence Nano จำกัดนะคะ โดยที่บริการสินเชื่อตัวนี้จะให้กับลูกค้าที่มีคุณสมบัติที่ตรงตามที่บริษัทต้องการ แล้วก็ ระยะในการแบ่งจ่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทนะคะ ทีนี้ในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยโปรโมชั่นก็อยู่ที่ 0% เฉพาะเดือนแรกของทุกบิลการใช้สินเชื่อภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 แล้วก็อัตราดอกเบี้ยปกติก็จะอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วนการคิดดอกเบี้ยนี่ก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอก แล้วก็คิดตามยอดเงินที่เบิกใช้จริง ๆ แล้วก็การเบิกใช้สินเชื่อเนี่ยเงินก็จะโอนเข้าที่ True Wallet ที่ผูกกับโทรศัพท์ตามที่ลูกค้าได้ระบุขอไว้ ทีนี้เงื่อนไขต่างๆ ก็จะต้องเป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดอันนี้เราก็สามารถคุยรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเรามีข้อสงสัยนะคะในการที่เรานะคะแบบต้องการขอรายละเอียดของสินเชื่อ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลที่ศูนย์บริการข้อมูลของลูกค้าของ True ได้ที่เบอร์ 1240 แล้วก็กด 3 นะคะ มีเหมียวเจ้าทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1240 แล้วก็กด 3 ค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ